บี เอ็ม x6 เครื่องดีเซล หก สูบเทอร์โบคันนี้นั้นต้องบอกว่าท่านเจ้าของนั้นนำมาใช้บริการมากับอาการที่ อาการรถไม่เป็นอะไรเลยครับ รถทุกอย่างนั้นใช้งานเป็นปกติ ไม่มีรวนไม่มีเอะไม่มีอะไม่มีงอแง เพียงแต่รถวิ่งประมาณแสนห้าท่านเจ้าของไม่สบายใจ แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำจะศาสตร์และก็จะเอาไปจูนใช้กันยาวๆ ต้องบอกว่าคลิปนี้นะจะพยายามเล่าแบบเร็วๆนะครับไม่ให้คลิปยาวเกินไป เพราะว่าคันนี้นั้นบอกเลยว่ามหากาพย์มากๆ อันดับแรกเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้นั้นเป็นเครื่องตระกูล B ซึ่งเป็นเครื่องที่ไม่มีปัญหาเรื่องโซ่ไทมมิ่งเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังคาใจครับเลยเอามาให้ผม บอกพี่อาร์ตคันนี้นั้นต้องยกเปลี่ยนโซ่ เปลี่ยนสะพานโซ่ยกชุด จะได้สบายใจเพราะว่าผมอยากจะให้พี่อาร์ตเอาไปจูน เนื่องด้วยรถตัวนี้เนี่ยเมืองนอกกับเมืองไทยนั้นแม้จะเป็นเครื่องเดียวกันสเปคเดียวกัน แต่แรงม้าไม่เท่ากันอาจจะด้วยเหตุผลในการนำเข้าหรือการใดๆก็ตามที่เขาตัดทอนแรงม้าลงไป ดังนั้นผมจะต้องเตรียมรถให้พร้อมสำหรับการไปจูน และแน่นอนครับ เรากลับไปใช้บริการที่ อาร์ รถรันเนอร์ลาดพร้าว แปดสิบ X หก ครับพี่เนตเป็นไงบ้างคันนี้
ครับสวัสดีครับ
X หก เป็นไงบ้างพี่
ก็ ตามอายุการใช้งานครับบำรุงรักษาเปลี่ยน
เอาไล่มาเลยตัวเครื่องเลยเครื่องเอาเครื่องยกเครื่องยกขึ้นเลยอ่ะ
พวกอ่าเอาหลักๆเลยหลัก ๆเลยที่มาอ่ายกเครื่องเราเราเรายกเครื่องมาเปลี่ยนเปลี่ยนพวกรางโซ่นี่รางโซ่
หลังโซ่ตัวนี้มีกี่ตัวสี่ตัว
อ่ะสี่สี่ชิ้นครับ บนล่าง
บนล่างซ้ายขวา
บนล่างใช่ไหมแล้วก็โซ่สองเส้นนี่ตัวดัน
ตัวดานอ่าอันนี้ตัวดานตัวนี้อ่ะสองตัว
ตัวดันนะมีสองตัว มีตัวในตัวในเป็นตัวนี้
ครับ
อ่านี่ฝาปิดนี่ oil jet ฉีดน้ำมันเลี้ยงโซ่อะไรพวกนี้อ่าเป็นแบบนี้
อ๋ออ่าอ่าอ่าตัวนี้อ่าหลายๆคนชอบไม่เปลี่ยนอันนี้ควรจะต้องเปลี่ยน
อ่าอ่าครับ อ่าพลาสติกถ้ามันเป็นพลาสติกเนี่ยเปลี่ยนดีกว่า
ใช่
ง่ายๆเรียกพลาสติกเลย <laughs> นี่ครับชุดชุดรางโซ่จะมีอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็เรียกว่า
อ่า
ครบชุดตามปกติ
ใช่แล้วก็มานี่นี่มา ยางกินวาล์วยางกินวาล์วยี่
อ่าต้องเปลี่ยนให้หมด
ยี่สี่ตัวเปลี่ยนทั้งหมดยี่สี่ตัว
สี่ตัว
นี่
อันนี้ห้ามประหยัดเด็ดขาดรื้อแล้ว
อ่าใช่เปลี่ยนท่อดี
อ่าประเก็นเท่าไรดีสีส้มๆ
เปลี่ยนท่ออินเตอร์ตรงนี้สี่เส้นอ่า
เอาอินเตอร์สี่เส้นเข้าออกซ้ายขวา
สี่เส้นอ่า ที่ท่อไหลกลับเทอร์โบ
อ่าฮะกัตโบเปลี่ยน
อ่า ก็มีมียางฝาครอบวาล์ว
ปัญญาขับเข้าบาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยทีเดียว ซีลต่างๆซีล
นี่ซีนท้ายซีนเขาเหวี่ยงป่ะ
อันอันนี้ซีล ซีลก็เหวี่ยงอันนี้ครับนี่ซีลซีลก็เหวี่ยงอ่า
ซีนท้าย ซีนเขาเหวี่ยงอ่า ซีนเขาเหวี่ยง
ซีลหน้าเครื่อง
ซีนหน้าเครื่องซีนท้ายเครื่อง
ซีลหน้า ซีลท้ายเครื่องซีลหน้าเกียร์
อ่าซีนหน้าเกียร์
อ่าคงไอ้ประเก็นท่อไอเสีย ไอ้ไอ้ front pipe อ่านี่
เหล็กรัดไอ้นี่ไอ้ประเก็นฐานกองป่ะ
เหล็กรัด อ่าวันนี้ประเก็นคือประเก็นฐานกอง
เกนฐานกองเปลี่ยนไป
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยชอบที่ชอบรั่วกันมีนี่ oil นี่ อันนี้จะ
อ่า
oil น้ำมันเครื่อง ก็ที่เจอบ่อยๆก็แตก
ครับ
ดื้อรั้น
ครับ
ไม่ยอมเปลี่ยนในกำหนดเวลามันเพราะบางบางอย่างมันโดนความร้อนอยู่ตลอดเวลาครับอลูมิเนียมมันสึกฝ่อนไอ้สึกกร่อนอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ทั้งคู่เกียร์
เครื่องไอเกียร์โดนหมด
ข้าง ใช่ทีถ้าเกียร์เนี่ยนะรั่วขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยน้ำเข้าเกียร์ใช้จนเกียร์ออกอาการ พอเกียร์ออกอาการปุ๊บเรียบร้อย
เปลี่ยนเกียร์ใหม่
ใช่ถูกต้องครับ
ถ้าออยเครื่องถ้าเกิดรั่วมันจะเป็นคนหนักถังพักน้ำป่ะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันหมดทั้งคู่
เหมือนกันเหมือนกันอันนี้ก็
พอเช็คไม่ยากก็เดือนละครั้งเปิดฝาพักน้ำดู
เช็คไม่ยาก ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเริ่มมีน้ำมันลอยก็เรียกว่าเตรียมตัวเข้าศูนย์
นะ อ่าเจอเจอแล้วครับแจ็คพอตแล้วอันนี้ท่อไหลกลับตรงนี้ก็เปลี่ยน
อะไรกลับก็แนะนำให้เปลี่ยนเลย
ใช่ครับก็ไม่มีอะไรชุดอ่าชุด
ไหนๆก็ยกออกมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันรื้อยากตรงนี้ถ้าเกิดไม่ยกเครื่องออกมารื้อได้ปะพอได้อยู่
ก็พอได้อันนี้พอได้อยู่แต่ไหนๆก็เอาลงมาแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเสื่อมเพราะมันเป็นท่อยางครับแกงเสื่อมแล้วมันจะ
เออเปลี่ยนให้หมด อืมก็ตามสภาพนะ
ใช่ครับฝาไอฝาวาล์วน้ำ
ฝาบ่อน้ำอ่าตรงนี้
อ่ามีเสื่อมนิดหน่อยเพราะมีโอลิงเนี่ยเนี่ยที่เสื่อมจริงๆมาตรฐานเนี่ยเนี่ยอ่าฮะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยทั้งนั้นเลยครับ
มาตรฐานนะฮะ เสื่อมเสื่อมทุกคันเสื่อมทุกคัน อ่านี่ขอขอหน้าข้างเครื่องยังต้องเปลี่ยนอยู่ใช่ไหมยังคงเป็นอาการประจำตัว
เนี่ย ใช่มั้ง อ่า ใช่อันนี้หลักๆเลยเนี่ยแข็งเลย
เรียกว่า อะไหล่ประจำตัวของ บี เอ็ม เลย
ใช่ครับเนี่ยแข็งป๊อกเลยเนี่ยแข็งโยกนิดนึงเงินน้ำก็รั่วแล้ว
มันเริ่มแบบขยับกึกกักกึกกักก็น้ำรั่วตรงนี้
ใช่เอามือโยกหน่อยน้ำก็พุ่งออกแล้วครับ
โอเคอาการประจำตัวนะนี่หนึ่งอันนี้หนึ่ง
อ่า
เบียร์ทุกตัวนะฮะเปลี่ยนหมดดีเซลเบนซินโดนหมด
ท่อน้ำต่างๆก็ยังดีอยู่
ยังรอไปก่อนใช้ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันแต่อาการออกยังมีเริ่มเริ่มเริ่มมีซึมๆยัง
ใช่ครับใช่ถึงเวลาหนึ่งถ้ามัน ฮะ ยังยังครับยังยังอยาก
ยังดูดีอยู่ใช่ไหมอ่ะปล่อยไป
ก้ำกึ่งไปก่อนโอเค
ถามพี่เอกนิดนึงเครื่องตระกูล
ครับผม
B ที่เป็นดีเซล
อ่าฮะ
โซ่ยืดยากไหม
ยากกว่า N
ยากกว่า N
ใช่
เยอะไหมอ่า N
N ก็ก็สุดๆก้ำกึ่งก็สองแสนที่จะเจอมานี่สองแสนนี่คืออันตรายครับ
อ่า คือทนแล้ว
อ่าอันตราย
หรือว่าไม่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 ได้ของทนนะทนใช้
ใช่สนใช้แน่นอน
ไปลุ้นลุ้นลุ้นพังตลอดเวลา
อ่า ใช่ครับ
แล้วตระกูล B อ่ะ
B B มัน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 ได้มากกว่าเกือบเกือบสองแสนห้า
โอ
สองแสน้ห้าเลย
เพราะอย่างจริงคันนี้เนี่ยก็โซ่ไม่ได้ยืดนะ
ยังยังครับยังยังอันนี้ยัง
ยังแต่ท่านเจ้าของบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาไหนไหนอ่า
เอาให้มันสุดไปเลย
ครับ
ก็นั่นแหละครับยกเครื่องออกมาเปลี่ยนรางโซ่เปลี่ยนสะพานโซ่เปลี่ยนตัวดันโซ่รวมถึงตัวเฟืองโซ่ราวลิ้นไปด้วยจากนั้นก็ไล่ตัวโอลิงต่างๆประเก็นต่างๆท่อไหลกลับท่อน้ำซีลท่ออินเตอร์ท่อแรงดันไอเสียล้าง ดี พี เอฟ Regenerate อี จี อาร์ ล้างท่อ ไอ ดี เพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลต้องทำแบบนี้ทั้งหมดนะฮะเปลี่ยนแบตเตอรี่จากนั้นหน้าเครื่องเนี่ยก็เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องลูกรอกตัวตั้งลูกรอกตัวตามรีเซ็ตของเหลวใหม่ทั้งหมดนะฮะเบ็ดเสร็จจะจบในหมวดเครื่องยนต์ไปที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองถือว่าไม่เยอะนะครับกับการยกออกมาทำทั้งหมดแบบนี้
จริงๆแล้วก็เหมือนทั่วไปครับตามอายุการใช้งานก็โซ่ไอสายพาน timing เนี่ยก็ควรเปลี่ยนตามกำหนดระยะเวลามันดีกว่าดีกว่ามันยื้อใช้แล้วสักสักวันมันมันมันดื้อเราขึ้นมามันจะเสียหายเยอะกว่านี้
โอ้ยาวเลย
อ่าครับมันเสียหายความเสียหายมันมากกว่าที่เราต้องเสียตรงนี้เพราะจริงๆแล้วมันคือต้องเสีย
อ่า ครับ
ถูกไหมครับแต่พอยื้อใช้มันเนี่ยถึงเวลาปุ๊บมันอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย เสียเงินเยอะมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยผมบอกไว้ก่อน
บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอมันพังแล้วก็ short block กันเลยอย่างเงี้ยเพราะว่ายกเครื่องมาอย่างเงี้ยก็ต้องมีแสนกว่าสองแสนแล้ว
อ่า
short block เลยก็ได้แต่อย่าลืมนะครับ short block ซื้อมาเนี่ยก็ต้องก็ต้องทำชุดนี้
อ่าใช้งานมาแล้วครับเหมือนกันแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาใช้งานมาเท่าไหร่
เหมือนกัน อย่าคิดว่า short block จบ short block มาเนี่ยคนอื่นจะจบแต่สำหรับผมมาที่นี่เนี่ยไม่จบเพราะมันก็ต้องเช็ครั่วซึมเช็คตาน้ำเช็ครอยน้ำเช็ค
ใช่ใช่ครับ
oil โอ้ยทำเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำก่อนค่า short block ไม่ต้องจ่าย
ใช่
แต่ถ้าเกิดทำทีหลังจ่าย short block ด้วยจ่ายค่าเก็บงาน ไปด้วยนะเรียกว่าโดนสองเด้งช่วงล่างเป็นไงบ้างช่วงล่าง
ช่วงล่างก็ไม่หนักครับก็เปลี่ยนตามตามอายุการใช้งาน
ไม่หนัก เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่หนักเนี่ยเราพูดกันเล่นๆใช่ไหม
อ่านิด
โช้ครั่วป่ะโช้ครั่วป่ะ เรียบร้อย
<laughs> ไม่เหลือครับ
โช้คสี่ตัวโช้คไฟฟ้ารั่ว
ใช่แต่แต่มันมันหนักตอนนี้เป็นเป็นข้างขวาผมยกรถลอยเอานิ้วกดดูนิ่มปล่อยเลย
ถุงลมรั่วไหมพี่ อ่า
เออ แล้วก็เลยจัดการเปลี่ยน
อันนี้คือไม่ไม่ไหวแล้วแต่ถ้าเปลี่ยนไปเป็นทั้งคู่ซ้ายขวา
อ่าใช่ครับ ซ้ายขวา
ส่วนปีกนกตัวงอตัวตรง ลูกหมากกันโค้งลูกหมากไปแหลกตุ๊กตาโดน
มา ลูกตาโดนยางยอยหน้าโดน
โดน ย่อยนะย่อยอย่างรอด
ยอยยอยหลังมันเป็นไอ้นี่ครับไอ้ไอ้ไอ้ลูกปืน
ไม่เสียหรือยังไม่เสีย
ยังยังไม่เสียครับ
เสียก็แพงในลูกปืน
ใช่ครับ
แต่ทนกว่าเยอะ
ก็เสียก็ต้องเหมือนต้องเปลี่ยนทั้งเพลาแล้วครับ
เหรอ
อ่าดีกว่า
แท่งเครื่องแท่งเกียร์โดนป่ะคันนี้
เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่เองเปลี่ยนไว้อ่าหกเจ็ดเปลี่ยนเมื่อเดือนเก้าหรือปลายปลายปีหกเจ็ดเนี่ยครับเปลี่ยนมาแล้ว
อ๋อเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็ข้ามไป อ๋อมี mark อยู่ อ่าก็ข้ามไปก่อน
อ่าเราก็เลยไม่เปลี่ยนให้
คันนี้ช่วงล่างเหมือนจะหนักเหมือนจะไม่หนักพูดไม่ถูกครับแต่ว่าถุงลมคู่หลังโดนไปแล้วหนึ่งคู่นะฮะแต่ตัวหนึ่งไม่แพงราคาตัวละ เก้าพัน บาทคู่นี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเปลี่ยนมาช่องอัพเปลี่ยนยางกันฝุ่นยางกระแทกยอยางเพลากลางหน้าตุ๊กตาเพลากลางซีลเพลาหน้า O-ring เพลาหน้าปีกนกบนปีกนกล่างคันชักนอกคันชักในยางกันฝุ่นแหลกนำไปตั้งศูนย์ล้อรวมกับค่าบริการนั้นช่วงล่างจบไปเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กับอีกหกสิบสองบาทเท่านั้นเอง แต่ยังไม่จบครับตัวนี้เนี่ยแม้จะสวิตช์ช่วงล่างมาแล้วทว่าทางรถรันเนอร์แจ้งว่าตัวโช้คเนี่ยเหมือนมีซึมซึมถ้าเจ้าของเคยบอกผมว่าโช้คอัพนั้นเคยไป service ที่พี่สต็อปช็อปมาแล้วก็จังหวะเนี่ยท่านเจ้าของเขาอยากจะเปลี่ยนอัปเกรดเบรกให้เป็นเบรก M ด้วยพอออกจากรถรันเนอร์ก็เลยมุ่งหน้าไปหาพี่อีทสต็อปช็อป
ต๊อปช็อปยินดีให้บริการครับ
ในส่วนของโช้คอัพพี่อีท service ให้ฟรีไม่มีค่าบริการครับถือว่าเป็น service หลังการขายก็เก็บงานโช้คอัพทั้งสี่ต้นในส่วนของเบรกนั้นถ้าเป็นเบรก M Performance ตรงรุ่น x6 เนี่ยจะเป็นหน้าสี่ pot หลังสอง pot ผมมองว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่ท่านเจ้าของก็อยากได้ที่มันดูโหดๆก็เลยคุยกับพี่อีทครับไปเลือกเป็นเบรก M หน้าหก pot หลังสี่ pot คัดสภาพนำมา service ไล่เช็คลูกส่งลูกสูบลูกยงลูกยางต่างๆให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็นำไปทำสีแดงงวดนี้ออกมาเต็มๆสวยๆโช้คอัพนั้นไม่คิดเงินครับชุดเบรก M หน้าหก pot หลังสี่ pot มือสองพร้อมกับ service ใหม่ทั้งหมดจบไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจก็ตามรอยไปทำที่พี่อีทสต็อปช็อปตรงแยกลำสาลีได้เลย ในส่วนของตัวถังนะครับ ตัวรถเนี่ย wrap ด้านมาเรียบร้อยแล้ว แต่จะมีรอยเบียดรอยครูดบ้างบางจุด ก็จัดการถอด wrap ออก เก็บสีบางชิ้น แล้วก็ต้องทิ้งไว้ให้แห้งเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนถึงจะนำกลับไป wrap ใหม่ได้ ซึ่งตัว wrap เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ท่านเจ้าของจัดการนำกลับแผ่นกันเสียงในฝาโปรงหน้า เบิกมาใส่ใหม่ให้สวยๆ คิ้วสักหลาดที่ขอบกระจกประตูทั้งสี่บานนั้นเจ้าของแจ้งว่าหลังสุดที่นำไปติดฟิล์มมาเนี่ยช่างฟิล์มบอกว่าสักหลาดเริ่มเปื่อยนะครับ เวลาติดฟิล์มเนี่ยเศษสักหลาดหลุดติดออกมา ก็เบิกแท้อีกสี่ชิ้นใส่เข้าไป จากนั้นก็นำล้อไปซ่อมทั้งสี่วง ซึ่งยังคงใช้บริการของเมลิสาซ่อมล้อเหมือนเคย แล้วก็อย่างที่ผมทำประจำครับเพื่อประหยัดเวลาก็ไปเบิกยางสี่เส้นจากยูไนเต็ดไทยรามอินทราส่งไปให้ทางเมลิสาครับ ยางเลือกใช้เป็นพิเรลี่หน้า สองเจ็ดห้า สี่สิบ ยี่สิบ หลัง สามหนึ่งห้า สามห้า ยี่สิบ สี่เส้นนี้ หกหมื่นสองพัน บาท ซ่อมล้อสี่วงราคาเดิมราคาดีที่ หกพัน บาทถ้วน ทางมาริสาซ่อมล้อเสร็จก็แทนที่จะใส่ยางเก่ากับยางเก่าก็ทิ้งเลย เอายางใหม่ที่เบิกมาใส่เข้าไปถ่วงล้อประกอบกับเป็นอันเรียบร้อย เบ็ดเสร็จหมวดตัวถังคันนี้รวมยางนั้นหมดไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อย กับอีก หก บาท จริงๆฟังดูเป็นแสนน่ากลัวนิดหน่อย แต่ค่ายางเฉยๆก็ หกหมื่นสองพัน ไปแล้วครับ เก็บอื่นๆเนี่ย สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง ในส่วนของฟิล์มคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าติด วีคูมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จอเนี่ยติด Android มาเสร็จแล้วนะครับ ใช้บริการคุณนก Sound Station นะตามรอยไปทำ แต่ว่ามีจุดหนึ่งเพิ่มขึ้นมาครับ คือท่านเจ้าของแจ้งว่าด้านในเนี่ย Ambient Light รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสว่าง ต่อให้เป็นกลางคืนมืดๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสว่าง ก็เลยให้ผมนั้นมาจัดการแก้ไขนะครับ เปลี่ยน Ambient Light ใหม่ให้มันสว่างมากขึ้น นี่นะของเก่าจะเส้นเล็กๆสั้นๆ แล้วก็เหมือนไฟไม่ค่อยสว่าง ของใหม่มานี่ยาวเลยสุดนู่นแล้วก็สว่างขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมสว่างขึ้นเยอะเลย
มันก็คือเหมือนก็เสียบอยู่ในร่องแล้วอันเดิมยังคาไว้อยู่ปะ
อันเดิมถอดปลั๊กไฟออกครับเอาแต่คาไว้เหมือนเดิม
อ๋อ แต่ว่าเก็บชุดนี้ไว้ เราแค่เอาปลั๊กไฟออก
ใช่ครับ
เราเอาปลั๊กไฟมาเรียงชุดนี้แทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันใหม่นั้นเป็นแถบ แอล อี ดี ที่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ แบบบาง ใครที่เคยมีประสบการณ์จากรุ่นเก่าๆที่หนาหน่อยเวลาเหน็บเข้าไปแล้วมันชอบดีดกลับออกมา อันนี้ไม่มีปัญหานั้นเพราะว่าเขาบางแล้วสอดเข้าไปได้ค่อนข้างลึก โดยเส้น แอล อี ดี นั้นจะมาเป็นเส้นยาวๆ แล้วเราก็มาตัดใส่ให้พอดีกับช่องกับระยะที่เราต้องการ ซึ่งตำแหน่งเดิมนั้นตัวไฟ แอล อี ดี จะอยู่ด้านใต้ของตัวทริม แต่มองแล้วว่าใส่เส้น แอล อี ดี ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างยากและอาจจะไม่สวย เลยขยับขึ้นไปไว้อยู่เหนือทริม ที่สามารถเล่นแสงแล้ววิ่งยาวได้จนสุดประตู ซึ่งชุด แอล อี ดี ชุดนี้นั้นมาพร้อมกับปุ่มกดฮะสามารถเปลี่ยนสีได้ อ่าลองสีนะครับ มีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะ กดไปปุ๊บ สีเขียวไป เงิน ฟ้า เหลือง นอกจากนี้ยังสามารถลงแอปนะฮะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลิงก์แอปในมือถือเรากับชุด Ambient Light ในรถยนต์สามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติม แต่ผมมองว่าแค่ปุ่มกดปรับสีเนี่ยก็สนุกและพอแล้ว เบ็ดเสร็จ Ambient Light ชุดนี้นะครับ ใช้เวลาติดตั้งไปเนี่ยประมาณ แปดเก้า ชั่วโมง แล้วว่าเต็มวันนะฮะกว่าจะเสร็จเนี่ยมืดตึ๊ดตือแต่ผลงานที่ได้ออกมานั้นสวยมากที่สำคัญเนี่ยสว่างขึ้นทันสมัยขึ้นแต่เวลาขับรถไม่ได้แยงตาเบ็ดเสร็จ Ambient Light ชุดนี้นั้นจบไปเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจก็โทรติดต่อคุณนก Sound Station ปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมว่ารถรุ่นของท่านนั้นสามารถติดตั้งได้หรือไม่ เราก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราถอดตัว trim ทั้งหมดนะฮะไปทำเนื่องจาก trim เดิมเนี่ยเป็นรอยฮะแล้วก็ตอนแรกที่ว่าจะไปฟื้นฟูทำไปทำมาแล้วเนี่ยเฮ้ยไหนๆก็จัดชุดใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็เลยจัดการทำเป็น Kevlar ไป ก็ระหว่างที่ถอดจริงๆแล้วก็ถอด trim เนี่ยนะครับถอดออกมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะถอดส่งไปให้ช่างก๊อต เอ ที คาร์อินทีเรียเอาไปทำแล้วระหว่างที่ทำแล้วก็เอารถไปเข้าอู่จัดการยกเครื่องขึ้นมาเปลี่ยนรางโซ่รางโซ่ ตอนนี้ออกจากอู่มาก็มาใส่ ambient light ใส่ ambient light เสร็จแล้วค่อยกลับไปหาช่างก๊อตมาเก็บงานภายในต่อ ซึ่งภายในนอกจาก trim ที่เริ่มกัดเริ่มมีเราแล้วเนี่ยนี่เบาะ หักเรียบร้อย ตรงนี้ย้วยย่นนะฮะเรียกว่า ตามการใช้งาน มีฝงมีเฟดมีรอยบ้าง แต่ว่าเบาะหลังเนี่ย ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ยังไม่ค่อยมีรอยอะไรมากมายนัก ที่ทำไปเพียงแต่เสริมเบาะคู่หน้าครับ ถลกหนังออกมา เสริมฟองน้ำใหม่ให้มันตึงๆ แล้วหุ้มหนังกลับเข้าไปใหม่ทำสีเบาะให้เรียบร้อย บุผ้าหลังคาใหม่ครับ เสา A เสา B เสา C ทั้งหมดแก้ไขผ้าหลังคาร่วง รวมถึงตรงซันรูฟด้วย ซ่อมปุ่มลอกไม่กี่จุด แล้วก็แน่นอนครับ เปลี่ยน trim คาร์บอนภายในใหม่ทั้งลำ เบ็ดเสร็จงานภายในจบทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท เบ็ดเสร็จกับระยะเวลาประมาณ สอง เดือนในการเก็บงานจนถึงจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นยกเครื่องออกมาหรือรางโซ่ประกอบกับเข้าใหม่ไล่รอบเครื่องตรวจความเรียบร้อย ตรวจเช็คช่วงล่างแก้ไขจุดบกพร่องนำโช้คอัพไฟฟ้านั้นไป restore ใหม่ เปลี่ยนเบรกหน้า หก pot หลัง สี่ pot เปลี่ยนยาง Pirelli ซ่อมล้อ เก็บสีเก็บตัวถัง เก็บภายในเติมไฟ ambient light นั้น จบไปทั้งสิ้น ห้าแสนสองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท เท่านั้นเอง ที่บอกเท่านั้นเองเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดดูดีๆนะฮะ การซ่อมบำรุงของตัวเครื่องแบบยกออกมาเปลี่ยนรางโซ่วางกลับเข้าไปใหม่เนี่ย จบไปแค่ หนึ่งแส แสนสี่หมื่นสองพัน กว่าบาท แต่ที่มันเป็นหนักเนี่ยคือเปลี่ยนชุดเบรก M หน้าหลังนะครับแสนห้าแปดเข้าไปแล้ว เปลี่ยนยางเนี่ยหกหมื่นสองพัน แล้วก็ซ่อมล้อไปอีก หกพัน เนี่ยไอ้สามอย่างเนี้ย สองแสน กว่าเข้าไปแล้วครับ ดังนั้นไม่ต้องตกใจไป การซ่อมบำรุงคันนี้นั้นไม่ได้หนักไปหนักส่วน performance แล้วก็ความสวยงามซะมากกว่า ในแง่ของการเก็บงานซ่อมบำรุงก็ประมาณนี้ครับ แต่ยังไม่จบครับ จริงๆ คงรู้แต่หัวคลิปแล้วครับ เพราะว่าเราบอกเป็น อี พี ที่หนึ่ง เดี๋ยว อี พี ที่สอง นั้นเราจะเอาไปจูนครับ เพราะว่าท่านเจ้าของแจ้งว่ารถรุ่นนี้เนี่ยสเปคเมืองนอกมีแรงม้าที่สูงกว่าสเปคเมืองไทย ดังนั้นอยากจะให้ผมเอาไปปลดแรงม้า ผมจึงแนะนำท่านเจ้าของรถไว้ว่าถ้าเกิดปลดแรงม้าเนี่ยจูน stage หนึ่งไปเลยดีกว่าไปครบๆเต็มๆมันๆกับตัวรถเดิมๆที่ service มาหมดแล้ว อี พี ที่สอง เรามาดูกันว่าจูนแรงม้านั้นมันจะได้กี่แรงม้า แล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยจูนแล้วพังหรือเปล่า โอ้โหจั่วแบบนี้เนี่ยมีลุ้นแน่นอนกับ อี พี ที่สอง ครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่ง นั้นใครที่สนใจ x6 คงจะพอเห็นแล้วครับว่าการซ่อมบำรุงนั้นต้องดูแลจุดไหนเป็นพิเศษบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าเครื่อง B เนี่ยทนจริงๆ ตัวโซ่นั้นไร้ปัญหา แต่ถ้าเกิดใครอยากสบายใจเหมือนท่านเจ้าของรถก็ยกรื้อได้ ค่ายกรื้อโซ่นั้นไม่ได้แพงครับ ผมมองว่าก็ไม่ได้ต่างกับเครื่องตระกูล N เท่าไหร่นัก ส่วนนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ อี พี ที่สอง มาดูกันว่ามันจะสนุกสนานขนาดไหน ไปละ สวัสดี บาย